สวัสดีครับ รายการภาพเก่าเล่าตำนานทางมติชนทีวีในตอนนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นราวสามร้อยปีที่แล้ว ซึ่งเป็นความขัดแย้งทางความคิดในทวีปยุโรป เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ หรือข้อมูลที่ว่าโลกใบนี้มันกลมหรือแบน ประเด็นมีอยู่ว่าเมื่อราว ห้าพัน ปีที่แล้วชาวกรีกเป็นชนชาติที่มีความเชี่ยวชาญรอบรู้ ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสุริยะจักรวาล มีความรู้ในเรื่องของดาวฤกษ์ดาวเคราะห์พระอาทิตย์พระจันทร์ซึ่งก็เป็นความรู้เท่าที่ตรวจสอบได้เท่าที่รับรู้ได้นะครับในช่วงระยะเวลานั้น ซึ่งก็เชื่อกันมาตลอดว่าโลกเป็นอย่างนั้นนะครับดวงอาทิตย์เป็นอย่างนี้ พระจันทร์เป็นอย่างโน้น การพยายามที่จะพิสูจน์เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีการเดินเรือในมหาสมุทร ซึ่งประเทศมหาอำนาจต่างๆในยุโรปนั้นต่างก็แข่งขันกันในเรื่องที่จะต้องนำเรือของตัวเองเดินทางไปสำรวจหาดินแดนใหม่ๆในโลกแห่งนี้เพื่อที่จะสร้างประโยชน์โภคผลให้กับประเทศชาติของตัวเองยังมีความกลัวอยู่ว่าเรือที่วิ่งไปนั้นมันจะไปจบลงที่ไหนมีอันตรายมากน้อยแค่ไหนอย่างไรขอบโลกมันอยู่ตรงไหนโลกมันกลมหรือแบนนี่คือสิ่งที่เป็นความขัดแย้งเป็นสิ่งที่ชาวยุโรปสนใจใฝ่รู้กันมาตลอดเรื่องราวมันมาตั้งต้นกันที่ศตวรรษที่สิบเจ็ดครับเมื่อนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อว่ากาลิเลโอชาวอิตาเลียนเป็นคนที่กระโดดเข้ามาสะสางเรื่องต่างๆเหล่านี้ตามประวัติกาลิเลโอเป็นชาวอิตาเลียนซึ่งพ่อแม่และตัวท่านเองในตอนเป็นหนุ่มได้เข้าเรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอิตาลีแต่เมื่อเรียนไปสักพักหนึ่งกาลิเลโอก็ยอมรับกับตัวเองว่าไม่ชอบการเป็นแพทย์แต่สิ่งที่กาลิเลโอชอบที่สุดก็คือการเป็นนักคณิตศาสตร์สรุปแล้วกาลิเลโอจบมหาวิทยาลัยด้วยปริญญาของคณิตศาสตร์กาลิเลโอยังมีความชอบฝักใฝ่ในเรื่องของฟิสิกส์แล้วก็เป็นเรื่องของดาราศาสตร์สิ่งที่กาลิเลโอพยายามจะตรวจสอบก็คือเรื่องของสันฐานของโลกว่ามันแบนหรือมันกลมสิ่งเหล่านี้นะครับคือ สิ่งที่เป็นแรงจูงใจที่ทำให้กาลิเลโอคิดผลิตกล้องส่องทางไกลขึ้นมาหรือเรียกว่ากล้องโทรทัศน์ซึ่งถ้าตรงกับ รัชสมัยหรือว่าเทียบเคียงมากับประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับมันย้อนไปถึงสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส ในสมัย กรุงศรีอยุธยานั่นทีเดียวในสมัยพระเอกาทศรสเท่ากับว่าในยุโรปนั้นมีกล้องส่องดูดาวแล้ว และกาลิเลโอคือคนหนึ่งที่ใส่ใจที่ใช้เวลามาก ในการที่จะตรวจสอบเรื่องของจักรวาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งใส่ใจกับเรื่องที่จะต้องตอบให้ได้ว่าโลกใบนี้มันกลมหรือมันแบนสิ่งที่กาลิเลโอและทีมงานใช้เวลาส่วนใหญ่ มุ่งมั่นหมกมุ่นอยู่ทั้งหมดบอกได้เลยด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ดูเรื่องของเงาเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลง ดูเรื่องของกลางวันกลางคืน สังเกต ไปที่ดวงดาวต่างๆคำตอบที่ออกมาก็คือโลกนี้มันกลม สิ่งเหล่านี้ครับ มันเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากในยุโรป ไม่ขอเชื่อเพราะว่าชีวิตประจำวันแต่ละคนที่ประสบพบเห็นกันอยู่แม้กระทั่งตัวเราเองถ้าเราไม่ได้เรียนหนังสือ เราอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านในตำบลแห่งหนึ่ง เราไม่มีวันรู้หรอกครับว่าโลกนี้มันกลมเราจะมีความรู้สึกว่าโลกแบนอันนี้ก็เป็นความรู้สึกทั่วๆไปของคนทั่วไปที่รู้สึกได้สัมผัสได้ ใครมาบอกว่าโลกกลม มันเป็นเรื่องที่จะต้องขัดใจกันแล้วในที่สุด ชะตากรรมของกาลิเลโอ ก็ มาถึงจุดที่เรียกว่าสิ่งที่ทำให้กาลิเลโอต้องลำบาก อย่างยิ่งในชีวิตของความเป็นนักวิทยาศาสตร์ กล่าวคือสิ่งที่กาลิเลโอได้นำเสนอต่อสังคม สิ่งที่กาลิเลโอพูดกับสังคม รวมทั้งเขียนหนังสือออกไปเผยแพร่ต่อสังคมในยุโรปนั้นไปขัดกับหลักบางส่วนของคริสตศาสนาที่มีข้อความบางตอนมีข้อความที่ตีความได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดนิ่งหมด หมายความว่าโลกนี้แบนเหมือนเขียงนี่คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ระหว่างสำนักทางด้านศาสนา ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับศิษยานุศิษย์ ที่เป็นคริสตศาสนิกชนที่ได้รับการสั่งสอนได้รับการอบรม ได้รับข้อมูลมาเช่นนั้นก็เชื่อเช่นนั้น กาลิเลโอตกอยู่ในสภาวะที่ลำบากที่สุด และกาลิเลโอถูกบังคับ ให้แก้ทฤษฎีที่เขาพบสิ่งที่เขาตรวจสอบมาทั้งหมดกาลิเลโอถูกทางการโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางศาสนาบังคับ ให้แถลงแก้ ให้เป็นไปตามที่หลักศาสนาได้ระบุไว้ สิ่งเหล่านี้ลามออกไป กลายเป็นความขัดแย้งในสังคม ที่ทำให้เกิดฝักเกิดฝ่ายขึ้นฝ่ายของกาลิเลโอเองซึ่ง ถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์มีข้อมูล อยู่ในมือที่ตรวจสอบได้ทั้งหมด กลับกลายเป็นชนกลุ่มน้อย ฝ่ายที่เชื่อว่าโลกแบน เป็นจำนวน มากกว่ามหาศาลเมื่อกาลิเลโอจะต้องเผชิญหน้ากับทางด้านศาสนากลุ่มฝ่ายทางด้านศาสนาในที่สุดก็มีการตั้งศาลพิเศษขึ้นมาเพื่อพิจารณาความผิดของกาลิเลโอในฐานะที่เป็นคนนอกรีตนอกศาสนามีความเห็นขัดแย้งกับคำสอนทางศาสนาคำตัดสินของศาลในขณะนั้น ก็คือกาลิเลโอมีความผิด ความผิดดั้งเดิมที่กำหนดไว้ก็คือการต้องประหารชีวิต กาลิเลโอ หากแต่ยังมีความเห็นอกเห็นใจ ในฐานะที่กาลิเลโอก็เป็น คนที่มีประวัติดีมาตลอด กาลิเลโอได้รับการผ่อนผันให้ถูกกักบริเวณอยู่ในบ้านตั้งแต่นั้นมากาลิเลโอถูกจองจำถูกกักบริเวณอยู่ในบ้านห้ามพบปะผู้คนห้ามเผยแพร่ทฤษฎีต่างๆที่ตัวเองค้นพบที่บอกว่าโลกกลมกาลิเลโอ ใช้เวลาที่อยู่ในบ้านนั้นค้นพบหลักการทางฟิสิกส์ทางวิทยาศาสตร์ทางดาราศาสตร์อีกหลายอย่างที่เป็นมรดกตกทอดมาถึงทุกวันนี้ที่ไอแซคนิวตันเองหรือแม้กระทั่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เองก็ยังยอมรับว่ากาลิเลโอคือคนที่ค้นพบเป็นคนแรกของโลก กาลิเลโอคือคนที่มีบุญคุณต่อโลกใบนี้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และดาราศาสตร์กาลิเลโอคือคนที่พูดถูก ที่บอกว่าโลกใบนี้ มีสันฐานกลมกาลิเลโอเสียชีวิตลงในบ้านของตัวเองในขณะที่ช่วงท้ายของชีวิตนั้นกาลิเลโอตาบอดสนิทเรื่องนี้ ยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะว่าสิ่งที่ ผู้นำศาสนาคือสำนักวาติกันได้ปฏิบัติ จองจำกาลิเลโอ จนกระทั่งเสียชีวิตมันเป็นสิ่งที่ค้างคาใจปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีคำสั่งจากพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่สองให้ทบทวน สิ่งที่วาติกันได้พิพากษากาลิเลโอ แล้วในที่สุด ก็พบว่า สิ่งที่วาติกันได้ลงโทษกาลิเลโอนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการไต่สวนมีการทบทวนคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่งโดยสำนักวาติกัน สำนักวาติกันต้องออกมาแถลงขอโทษ สิ่งที่ปฏิบัติต่อกาลิเลโอ และยอมรับว่าสิ่งที่กาลิเลโอปฏิบัติและค้นพบเมื่อสามร้อยกว่าปีที่แล้วนั้น กาลิเลโอคือผู้ที่ค้นพบความถูกต้อง และสิ่งที่กาลิเลโอแถลงต่อสาธารณชนนั้น กาลิเลโอถูกต้องทางศาสนาเองต่างหากที่ตีความข้อความในศาสนานั้นไม่ถูกต้องขอบคุณข้อมูลจากมติชน รายละเอียดเพิ่มเติมหาอ่านได้จากมติชนในคอลัมน์ภาพเก่าเล่าตำนานขอบคุณครับ